หลังจากที่เขาแยกจากเทียน เขาหนีไปวัดพิชัย ขณะนั้นพระยาตากสินพร้อมด้วยไพร่พลอีก500กว่านาย กำลังตีฝ่าวงล้อมทหารพม่าออกมา ฉันดีใจที่ได้ยินพระนามของท่านในเวลานี้ ท่านเป็นความหวังเดียวของกรุงศรีอยุธยาในอนาคต และเป็นความหวังเดียวของฉันและเทียนในเวลาต่อมา แต่ประวัติศาสตร์ก็ยังคงเป็นประวัติศาสตร์ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ อย่างไรเสียกรุงศรีอยุธยาก็ต้องถึงวันพินาศอยู่ดี